อยากให้พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกของเบนซ์กาฟิวส์ด้วยนะครับแล้วก็เราเคยร่วมงานกับดรเอลลี่แล้วหนึ่งครั้งนะครับก็รู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผม ครับ เอาจริงๆครั้งแรกคือสนุกมากนะครับแล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่ใช่
enjoy สุดๆจนแบบว่าเราต้องขอพี่หมอแล้วก็
พี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กเลยว่าขอเหอะรอบหน้าถ้ามาร่วมงานขอเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยแบบว่าได้
อ่า <laughs> ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนละกันอ่า
ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนก็เลยแบบว่าได้มายืนตรงนี้วันนี้เลยฮะ
ครับ
อืมวันที่เขาติดต่อมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เอาจริงนะ
อุ้ย สมสมความปรารถนา
อึ้ง
<laughs> สมความปรารถนาแล้วก็อึ้งด้วยแล้วก็ดีใจครับที่มองเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆในในตัวเราแล้วก็มันเข้ากับแบรนด์พอดีอย่างผมเนี่ยเป็น
อึ้งเลยฮะ ครับผม
ด็อกเตอร์เอลลี่ Sunscreen Body Lotion กลิ่น Be Fresh เนี่ยก็ชื่อก็เข้ากับผมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับ
B ย่อมาจาก B Benz นะครับ Fresh ก็คือสดชื่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยนึกถึง
ครับ
BENZALERT ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมันจะเป็นกลิ่นประมาณไหนของเบนที่บอก
กลิ่นของผมอ่ะก็มีความสดชื่นมีกลิ่นดอกไม้ปนๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะได้ความเขาเรียกว่ากลิ่นที่มันค่อนข้างที่จะ fresh อยู่อยู่สม่ำเสมอในตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอะไรของกาฟิลอะเราวิเคราะห์มาว่าเป็นแป้งเด็ก
ครับผมของผม เป็นแป้งเด็กครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าหอมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทาแล้วมาดมใกล้ๆไหม
อืม อ่า
บ้าน่าเกลียดได้เหรอ
อ๋
ไหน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 
ผัดกันดมอ่ะไม่งั้นทาแล้วผัด
อ
ไม่เชื่อหรอ
กันดม
อ่
ไม่ผัดกันดมว่า
กว่าหอมจริงหรือ
า
วิเคราะห์ว่ามันจริงหรือเปล่ามัน
เปล่า
อ่าอ่า
กลิ่นมันคุ้นเคยไหม
อ้าว
เออ
กลิ่นแมวเด็ก
กลิ่นแมวเด็กเป็นยังไงนะ
อ่า
อ๋อบีบจริงจังมากเยอะเชียร์
นิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่ะหอมไหมฮะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละหอม
พี่ไม่ติดนะอ่ะเออ
<laughs> พี่ไม่ติดนะ
นี่ไม่เด็ดเหรอ
อ่ะ
หอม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 
หอมเหมือนแป้งเด็กเลย
อ่ะวิเคราะห์ไปยังไงบ้างมันเป็นกลิ่นคุ้นเคยไหมเบนที่เราเคยดมมา
เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยคุ้นเคยแต่ว่าไม่ค่อยได้ดมบ่อยหรอก
อ่า
อ๋อ
มาถือโอกาสดมที่นี่แล้วกัน
อ่า
เออ
เอาจริงก็เป็นกลิ่นแป้งเด็กที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยในสมัยเด็กๆที่แบบเคยทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่า อ่า
แต่พอทาไปแล้วเนี่ยก็เหมือนย้อนวันวาน
อ่า
อ่า
อีกครั้งครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่ตาเบนทาบ้างอ่ะ
อุ้ยนี่ทาปุ๊บนี่สดชื่นเลยนะ
หูยหอมมากเลย
ยัง
โอเค
อ่าอ่าอ่าลอง
ครับอืมหอมครับใช้ได้เลยสดชื่น
สดชื่นไหม กลิ่นสดชื่นเป็นไง
สดชื่น
หอมยังไงหอมยังไงมันหอมยังไง
มันหอมอย่างเงี้ยฮะ
ว้า
จริงๆพอดมแล้วมันเป็น
บ้าแล้ว
มันเป็นเบนยังไง
อะไรนะครับ
ดมแล้วมันเป็นเบนยังไง
เขินละ
ก็ดมแล้วมันเป็นเบนซ์นะครับก็คือจะมีความ fresh อยู่แล้ว
ครับ
ชื่อก็ตรงตัวเบนซ์ alert นะครับก็จะ alert มีความ
ครับ
fresh อยู่ตลอดเวลานะครับพอดมไปก็รู้สึกว่าอยู่ได้ทั้งวันครับ
อืม อืม
อืมคิดว่ากันแดดมันมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
โอ้ยเหมาะกับงานเราทั้งสองมากคือถ่ายละครก็ต้องทาเข้าก่อนเข้ากองนิดนึงแล้วก็ไปออกอีเวนต์ก็ทาก่อนแต่งหน้า
โอ้ย เรา ครับผม ครับผม ครับ ครับแล้ว
เพราะว่ามันมันเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่มันต้องอยู่คู่เรากับเราอยู่แล้ว
เอาจริงทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ เพราะว่าเราไปออก
ใช่ครับ
Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านเนี่ย
อ่า
เราก็ทา
อ่า
ตลอด เพราะว่าเราต้องเจอแดดตลอดไงครับ
ใช่ครับ
อืมให้ฝากคนสนใจจะได้ติดตามซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ฝาก ด็อกเตอร์ Ellie Sunscreen Body Lotion ทั้ง สอง กลิ่นด้วยนะครับกลิ่น Be Fresh แล้วก็
ครับผม กิน Baby Snow ครับ
นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ
ครับผม
ไลน์ Official ครับ แล้วก็
อ่าแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม ทางออนไลน์นะครับ
Shopee
อ่า Shopee
อืม
Lazada นะครับ เดี๋ยวจะมี TikTok ด้วย
ครับ
นะครับ ฝากด้วยนะครับทั้งสองกลิ่น รับรองว่าคุณใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อันอย่างกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างเตรียมพร้อมพร้อม
วันนี้เหรอเตรียมพร้อมเตรียมเพลงมาร้องให้กับทุกคนได้ได้ enjoy กันด้วย แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เราก็รอลุ้นว่าจะมีอะไรด้วย
เอาจริงเซอร์ไพรส์เราก็ยังไม่รู้
ใช่เราก็ยังไม่รู้ด้วย
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะครับเราก็รอลุ้นว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นมากๆ
นะฮะ ครับผม
เช่นกันครับ
ครับผมก็มาแจกความสุขให้กับแฟนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
แน่ ใช่ครับ ครับ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างรายการ on ไปสอง อี พี แล้วเมื่อมา อี พี ที่สอง
รายการเหรอสอง อี พี ก็ตอนเนี้ยยังเริ่มไต่ระดับไปอยู่ Boy Genie Outing ฟินนอกบ้านของเรานะครับกำลังกำลังเข้มข้นเลย
อืม
ครับ
นะครับสอง อี พี แรกไปพัทยาไหม
ใช่
ใช่ไปพัทยาชลบุรี
ชลบุรี ไปชลบุรีก็รู้สึกว่าเป็นสอง อี พี ที่เขาเรียกว่าอะไรไปไปเที่ยว
ไปเอามีมไม่ใช่ไปเที่ยวไปเอามีมไปเอามีมฮะ
ไปเอามีมไปเอามีมแต่ผมเชื่อว่า อี พี ต่อๆไปเนี่ยมันมันยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ
เละกว่าเดิมพี่
อืม
ความสนุกยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้น
เอาจริงๆนะแรกๆอ่ะเรายังเกรงอยู่เพราะมันเป็น
ใช่ใช่
อีพี หนึ่ง อี พี สองเรายังแบบงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมาถ่ายอะไรยังไงแต่พอหลังๆอ่ะเราจะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ ใช่ เออเออ จับทางได้แล้ว
จับทางได้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไงมันก็จะมีความแบบ
ว่าเป็นยังไง ใช่
enjoy มากขึ้น
อ่า
สนุกมากขึ้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากขึ้นครับ
ถูกต้องครับ
มันต่างจากครั้งที่แล้วมาครั้งที่แล้วก็เคยมีรายการแบบนี้มัน
ต่างครับ
มูมูดมันต่างแค่ไหน
production ก็ต่างแหละครับจังหวะจังหวะที่จะ move movement ไปในสถานที่ต่างๆมันจะมีกล้องตามตลอดอย่างเงี้ยอย่างอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
กล้องมันมันไม่ค่อยเยอะเท่าซีซั่นนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
production ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีทีมงานที่ค่อยๆบิวเรา
อืม
ค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆจับทางพวกเราอะ
อืม
ว่าแต่ละคนมีทิศทางแนวทางไหนบ้างที่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากในกอง
เอาจริงก็ต่างตรงที่แบบว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะเราแบบว่าใหม่เรา
อืม
อ่า
ยังไม่รู้จักกันดีพอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่ามันกำมันเกรงอยู่
ก้ำกึ่ง
อ่า
ก้ำกึ่งเกรงอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ว่าจะเล่นดีไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเล่นดีไหมวะแบบเกรงใจไปเกรงใจกันมาอะไรเงี้ยแต่พอ
อ่าใช่
อี พี เอ่อซีซั่นสองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่มีใครเกรงใจใครแล้ว
ใช่อันนี้เล่นกันหมดใส่
แต่
เล่น
ไม่มี
พอซีซั่นสองมันเหมือน
กัน
ไม่มีพี่น้องเลย
แบบว่าต้องเอาชีวิตรอดนะหมายถึงว่าไม่สนใจใครไปฉันต้องรอดก่อน
โอ้ไม่สนใจครับแบบแจกเอาคะแนนกันอย่างเดียวครับหวังว่าจะเป็นผู้ชนะกันอย่างเดียว
ไม่สน ใช่ คะแนน M M วี
เลย
พี ก็แจกแจกแบบกระหน่ำ
อืม
spoil เลยบางทีเนี่ยคะแนน เอ็ม วี พี เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
แต่สุดท้ายพี่เอสพี่ชอต
เออ
เปลี่ยนเอาหน้างานอย่างนี้ก็มี
เราไม่เถียงอ่ะ
เทียงแล้ว
ฮะ ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนสองคนนี้ใช่ครับ
เถียงแล้วไม่ได้
เออจริงๆอายุมันมีผลไหม
ครับผม
อายุเหรอ
มันมีผลมาเพราะแต่ละคนเพราะว่าอันแรกก็คือเล่นเรือกล้วยที่สองต้องขึ้นบันได
อ่า
ครับ
แล้วแต่ละคนก็คือสภาพ
สภาพสภาพ
สภาพคือแบบ
เราอยู่นะคิวหนึ่งถ่ายสองเทปอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
อันแรกไปไปเอาดอก่อนเราเราเล่นอะไรอะสัก
อ่า
อะไร
อย่างหนึ่งอะที่โผล่อย่างน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไออ่าอะไรนะไฟบอร์ดครับไฟบอร์ด
อ่าสักอย่างหนึ่งแล้วก็โอ้โห แรกเล่นทะเลอันที่สองเดินขึ้นเขาไปชมแลนด์มาร์คของเขาพัทยาซิตี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
ก็ค่อนข้างที่อ่อมนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าต้องบู๊ตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็อายุก็มีมีผลเหมือนกันแต่ว่าก็เนื่องด้วยทีมงานค่อนข้างบิวสำคัญมาก
เออ เออ
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนช่วยกันบิวกันยังไงบ้างเพราะว่ามันบางทีมันต้องแบ่งเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
อ่า อี พี หนึ่ง สองเราไม่ได้อยู่ทีมด้วยกันแต่ว่า
ไม่ได้อยู่เดียวกันแข่งแข่งกัน
แต่ว่า <coughs> ด้วยความเป็น Pit Babe อะผมเชื่อว่าทุกคนอยากเอาชนะกันเองอยู่แล้วด้วยความที่แบบอุ้ยแข่งเฮ้ยมันอย่างนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเจอแน่เล่นแน่อะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยมันรู้รู้ทางกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งเป็นเกมที่แข่งอะไรเนี้ยไม่มีใครยอมใคร
ใช่
ไม่มีใครยอมใครเลย
หนักหนักกว่าเดิม
โดยเฉพาะนี่ถ้าถามเรื่องอายุเนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆอย่างพี่นัทอย่างเงี้ยคือเวลาแข่งเนี่ยเขาเอาเป็นเอาตายนะ
อ่า ใช่ อ่า
อ่า
เออเขาไม่ได้มาแบบอ่อนแอนะ
จริงจัง เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปสุพนัทเนี่ยเป็นตัวที่แบบโอ้ แบบทุ่มเทเห็น
ตัว
ทุ่มเท
แบบอุ้ยไม่เอาไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่นชิวๆแต่คนนี้คือสุดยอดของ
อ่า แต่พอเขาแน่นมากนะสุพนัทเนี่ย
แน่นแน่นจริง
ฮอปแน่นครับฮอ
เออ
แน่นจริง
ปตรง
เหมือนเตรียมไปเองเลยอ่ะ
ใช่เตรียมมาเอง เตรียมมาเองจริงแต่ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนี้ไม่มีเซต
ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนั้นอันนั้นคือเรียวเลยครับ
จริงๆเบนซ์กับกาฟิลกังวลใครมากที่สุดว่าคนเนี้ยต้องแบบว่า
เรียว
คู่แข่งแน่นอน
กังวลเหรอ
กังวล
เอาจริงไม่ไม่ค่อยกังวลครับสำหรับผม
โอ้โหเก่ง
ไม่ค่อยกังวล
แหมอีพี
เก่งเก่ง
แรกเราก็โดนไป
เพราะว่า
เก่งใช่
เพราะว่าตอนนี้ spoil และ เอ็ม วี พี ผมอยู่ท้ายเลย
ทำไม
<laughs> spoil เลย spoil
อ๋อไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ต้องลุ้นตอนนี้ เอ็ม วี พี ผม ลุ้นลุ้นบวยครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ต้องกังวลใครเพราะยังไงเราก็ได้ที่บวย
ผมแข่งตลอด
อืม
คือสุดท้ายคะแนน เอ็ม วี พี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครได้ที่หนึ่งหรือว่าที่สองที่สามคะแนนมันแจก
อ่า
random
เออ
ใช่สุดท้ายแล้ว
เรามีความสุขเนอะเราอยู่บวยอ่ะ
ต้องมีความสุขครับถ้าอยู่ถ้าอยู่หัวแถวมันมันลุ้นกันเยอะ
อ่าคู่แข่งมันเยอะ
เราลุ้นท้าย ลุ้นท้ายนี่ผมนี่คืออุ้ยคู่แข่งน้อย
อ่ะไอ้คู่แข่งน้อยมีใครบ้าง
<laughs> อย่างพาเวลก็น้อย
ผมผมผมละหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
พาเวลก็น้อย
ผมผมละหนึ่งครับ
แล้ว
อี พี ล่าสุดได้ศูนย์
กับ กาฟิวก็น้อย อี พี สองเนี่ยกาฟิว
อี พีล่าสุดได้ศูนย์
ได้ศูนย์
อืมเล่นเล่น
อ่า
คือสุ่ม
ตั้งนาน
ลำดับคะแนนนี่คือสุ่มมากตอนนั้นกาฟิวเข้าลำดับที่แบบแปดประมาณแปด
อ่า
แปดประมาณแปด
ใช่ไหม ได้ศูนย์
เออ
แปดได้ศูนย์คะแนน
คะแนนอะไรเงี้ยลีเข้าสุดท้ายยังได้ห้าคะแนนเลยอะไรเงี้ย
เออ
ทุกอย่าง มันมัน random อยู่แล้ว
เกิดขึ้นได้
ดูเบนซ์กาฟิลภูมิใจเนอะเราอยู่บวยอ่ะ
ภูมิใจครับภูมิใจเราต้องภูมิใจครับเราเต็มที่กับเกมแล้วแต่ว่าคะแนนมันไม่เอื้อให้เรา
อ่า
ใช่ครับ
และใครมาอันดับหนึ่งที่มันรู้สึกแบบว่ามันมาอยู่นั่นน่ะ
มันมาอยู่นั่นเหรอ
เออ
ดรเอลี่ sunscreen body lotion อันดับหนึ่งแน่นอน
ครับผม
ไม่ใช่ใครมา
กิน
ไม่ต้องมา
อันนั้น
บีเฟสแล้วก็กินเบบี้
tie-in อย่างนี้เหรอ
บีสโนลำดับหนึ่ง
สโน
เออ
อยู่แล้ว
ใครมาอันดับหนึ่งหมายถึงใน
ไม่บอกครับถ้าลำดับหนึ่ง
เราดูแล้วเราดูแล้วรู้สึกว่า
ทรงเหรอ
เออ
เอาจริงทรงนะพี่นัท
อ่ะพี่นัท
ยังไงก็พี่นัท
จริงเหรอ
เขาเป็นแชมป์เก่านะ ซี
อ่า
แชมป์เก่า
ซั่นที่แล้วเขาเป็นแชมป์เก่าปีนี้เขาลุ้นแชมป์อยู่
อ่า
แต่ว่าถ้าเต็งหนึ่งพี่จริงๆแล้วอ่ะ น้องภูผมว่าน้องภูกฤตตินนี่แหละน้องภูภูนี่แหละ
หรอ
อ่ะ
ผมคิดว่าเขามี skill การขี้โกงค่อนข้างเยอะ
อ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> เขาเขามี skill แบบสามารถแบบ ไปทางไหนก็ได้อะเออจับทางเขาไม่ค่อยถูกอันเนี้ย
ครับผม
เหมาะสำหรับได้ที่หนึ่งนะผมว่าเออเหมาะเหมาะเหมาะ
เมียจะฝากถึงภูมิไหมว่าเป็นคนขี้โกง
ไม่มีครับ
เออ
โตไปไม่โกงน้อง
เขาโตแล้ว
โตแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขามีกล้ามแล้ว
โอเค ทำไมรู้อ่ะ
เออ เขาวันนั้นเขาโชว์ทีที่แล้วเขาโชว์แล้ว
อ่าโอเค
อ๋อครับผม
แต่ของเราก็คือจะคลองบวยไปเลย
เฮ้ยยังไม่บวยลุ้นบวยพี่ ลุ้นบวยยังไม่บวย
ยังมีอีกหลาย อี พี ให้แก้มือ
ยังมีอะไรอีกพี่
ยังมีหลายอีพี
ไอพี่จะต่อไปมันจะต้องมีอะไรยังไงอีก
ผมบอก อี พี ต่อไปอ่ะเออจะมีภูเขา มีทะเลไปแล้วนะมีภูเขามี
อ่ามีภูเขามีวัด
มีวัดมีโอ้ยมีอะไรอีกอะ มี เอ่อ adventure adventure ส่วนใหญ่เนี่ยเราได้ทำทุกอย่างใน
มีเยอะเอา
อี พี นี้
ครับ
ติด glam ก็มีติดเขาก็มี
อ่า
อืม
ติดหนี้ก็มี
เออ
เออนะครับก็รอลุ้นนะครับออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมสี่ทุ่มสิบห้าครับทางช่องวันนะครับ
ครับผม
อ่ะซีรีส์เป็นไงบ้างเรามาถึงคิวเรายัง
ถึงแล้วครับเราสองคนได้ถ่ายไปแล้วก็ค่อนข้าง
ครับ
soft ๆอยู่สำหรับซีนของเรา
ของเราสองคน
อืมอืม
ยัง soft ๆอยู่
ก็ ยังซอฟต์ๆอยู่เพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้เข้าเยอะครับ
ใช่ยังไม่ค่อยหนัก อ่าใช่
ส่วนหลักๆก็จะไปเป็นพวก X Hunter ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่
ใช่
ถ่ายกันเยอะ
ที่อยู่ด้วยกันนักแข่ง
อืมอย่างคู่เรามันจะได้รักกันไหมเพราะว่าหลายคนลุ้นว่า
อืม ก็บอกแล้วไงได้รักกันแต่รักกันวิธีไหนเดี๋ยวว่ากัน
มีนำเสนอมามีเสนอพี่ปีเตอร์ไปไหมว่าอยากมาเป็นดีไซน์แบบไหนเพราะว่า
อ่า
ซีซั่นแรกมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ชัดเจน
ถ้าดีไซน์เหรอผมว่าเป็น feel แบบ เพื่อนที่
ไม่เกี่ยวนะห้องเย็น
อ้าวทำไมยังไม่หายเห
ไม่เกี่ยว
ดีไซน์ไงดีไซน์
รอ
อยาก spoil ก็ spoil เลยนะ
ดีไซน์ ดีไซน์ผมคิดว่าเป็นเพื่อนที่ มองตาก็รู้ใจกัน
อ่า
อ่าก็ก็อาจจะเหมาะกับทั้งตัวคิมแล้วก็เคนตะก็ได้
อ่าอ่า
ครับ
เพราะว่าทั้งทั้งทั้งสองคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็น เป็นคนที่ lonely ทั้งคู่
อ่า
อ่ามาตัวคนเดียวทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเหมาะกับ character ของเขาทั้งสองคน
ซึ่งมันเป็นเหมือนบทมาที่เราอ่านมาที่เราพูดมาเมื่อกี้
ผมว่าผมว่าไม่คล้ายนะ <laughs> วันนี้ผมพูดลอยๆ
อ่า จริงๆกับฟิวว่ามันแตกต่างตรงไหน
แตกต่างตรงไหน
กับสิ่งที่เบนพูดเมื่อกี้เหมือนในบทไหม
<laughs> ไม่หานนะอย่างเงี้ย
เอาจริงนะด้วยความซีซั่นหนึ่งอ่ะคือตีกันทั้งคู่นะครับพอกลับมา
อืม ใช่
อืมอารมณ์ของบทอ่ะก็อาจจะไปทางเพื่อนมากกว่าเพราะว่าสองตัวเนี้ยคือไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้สนิทกันไม่ได้แบบ
อืม
อ่า
ว่า มี
ไม่ได้อยู่
เห็น
แบบความ
ในจักรวาล
อันนี้อันนี้
ลึกซึ้งกัน
เดียวกัน
อันนี้เห็นด้วยใช่ไหมกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้
อะไรเงี้ย เห็นด้วยเห็นด้วย
อ่า
อ่าโอเค
ครับก็
โอเคโอเค
ถ้า
มีความ
อันนี้
หารหารรวมนะ
เป็นไปได้ที่จะเป็นแบบเพื่อนกันเพื่อนสนิทกัน
หารหาร
หารรวมนะ
หาร
เพราะเมื่อกี้แยกนี่เห็นรวมแล้ว
<laughs> อันนี้เห็นด้วยนะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าความรักอ่ะมีหลายแบบ
<laughs> เอ
ความรักมีหลายแบบจะ
อจริงจริงจริง
อ่า
รักแบบไหนก็ต้องไปลุ้นเอา
อ่า อาจจะรักแบบดุดันก็ได้ใครก็ไปรู้
อ่ารักแบบเพื่อนก็ได้รักแบบว่า
ว่าเพราะนี่ก็นักฆ่าไงนี่นักฆ่าผมก็นักแข่งก็มีอาจจะมีความแบบฮอตฮอตสู้กันก็ได้
คนรู้จักก็ได้ อืม
ให้กาฟิลดีไซน์ character เราสองคน
อ่าอ่าลอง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 
ว่าเป็นแบบไหน
อันนี้ผมเป็นเพื่อนแล้วนะอันนี้คนไปไหน <laughs> เอา
เอาผมก็ทางเพื่อนไง
เอาโอเค
เออ
อ้าวผมจะไปทางแฟนเหรอ
เอา
ได้เหรอ
ได้นะ ก็ไม่เอาไม่แน่
ไม่บทอะได้
<laughs> ก็รอลุ้นรอลุ้นแล้วกัน
เออ เออ
ครับผม
อย่างในซีซั่นนี้หลายคนค่อนข้างฟิตคู่เราเป็นยังไงบ้างฟิตหุ่น
ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าภูเขาก็เต็มที่มาก
ภูเหรอ
เขาไปฝึกกับนัททิวเลยนะ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
อ้าวเพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้ดิ
อ้าวเพิ่งเห็นผลเหรอ
เขาเขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วอย่างภูเนี่ยอย่างคู่เราสองคนเนี่ยอย่างตัวของเคนตะเองเนี่ยเขาเป็นนักฆ่าอยู่แล้วเขาต้อง
อืม
อืม
มีความ firm ขึ้นแต่ตอนนี้กาฟิลก็ค่อนข้างที่จะกิน
ครับผม
clean มากๆขึ้นนะ
ใช่ช่วงนี้ก็กินคลีนออกกำลังกายหนักครับผมเสียเงินไปเยอะ
ใช่ ใช่ นะ
เออ
<laughs> นะฮะ
อย่างผมก็เขาเรียกว่า
ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไหม
กิน
อย่างเดียว
กินให้เยอะขึ้นเพราะว่า
อ๋อร่างกายต้องการโปรตีน
ใช่ต้องการต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเนื้อ
นะฮะ
อ่ะ
สัตว์แบบนี้ชอบเลย
อ่ะเราฟิตไหม
ฟิตครับ
ออกกำลังกายยังไงบ้างสำหรับเบนต้องปั้นหุ่นยังไง
ออกกำลังกายเหรอโอ้ยไปบอยเจนี่ได้ออกทุกวันครับ
เออ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยผมว่าได้ได้ได้ทุกส่วนสำหรับผม
อ่า
แม้แต่วันนั้นคุณไปเตะบอล
ใช่ครับ อ่า
อ่าไปเตะบอลเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเตะบอลมา
จริงๆเบนอยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลไหม
อะไรนะครับ
อยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลไหม
ร่างทอง ความเป็นจริงแล้วนะอยากเป็น
เอาเออความเป็นจริงก่อน
อยากเป็นสักครั้งหนึ่งอยากทำให้ได้แบบนั้น
อ่าตั้งเป้ามากี่เดือนหรือว่ากี่ปี
ตั้งเป้าเหรอเอาแล้วทุกคนคาดหวังแล้วตั้งเป้า
อ่า
ในปีนี้แล้วกันจะทำให้ได้
โอ้ยมันเป็นผู้ชายมันต้องระบุไปเลย
ระบุไปเลยเหรอก็ระบุแล้วไงผู้ชายปีนี้
เออ ปีนี้มันโหไม่นี่มันเพิ่งต้นปีกุมภาเลยตั้ง
ไตรมาสไตรมาสไตรมาสที่สี่ไม่เกินเอ้า <laughs> ผู้ชายเราต้องพูดแล้วทำให้ได้อ่า
อ่า
มันถ่ายจบไปแล้ว
ไตรมาสที่สี่ไง
ไม่ไม่แต่มาที่สี่มันออนจบแล้วมั้ง
เพิ่งออน
ไม่ใช่ฉัน
ออนแล้ว ออนอยู่ออนอยู่
อ่าออนอยู่ออนอยู่
ตอนนั้นแฟนมีแล้วไง
อ่า
อ่า ตอนนั้นแฟนมีแล้ว
ไตรมาสที่สี่ได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่แฟนมีต
แล้วไตรมาสสองไตรมาสสามเราไปทำอะไรทำไมไม่เห็น
practice อยู่
อ่าอย่าง
อ่าพัฒนาตัวเองอยู่ในเรื่องของรูปร่าง
อ่า อ่า
อ่าเพราะเราเป็นคนตัวเล็กไงอาจจะต้องใช้เวลา
อ่าซึ่งที่ซึ่งที่เราพัฒนาเราจะได้เห็นในซีรีส์ไหมหรือว่าไปเห็นใน fan meet เลย
fan meeting ครับนี่พูดอยู่
อ๋อแต่ในซีรีส์ไม่เห็น
<laughs> ในซีนี่อาจจะได้เห็นแรมแรม
เออ
อ่า
ก็ฟิล์มมีอะไรจะเสริมไหม เราไม่เราเสริมเขาหน่อยไหมว่าทำไมมันจะไม่ได้เห็นในซีรีส์
เอาจริงๆนะ
เอารอดูเอาเอาถ้าถ้าได้เห็นก็ไปทาง love scene แล้วนะ
อ้าวก็ต้องอยู่แล้วไง เอ็น ซีไง
เอา
มันก็อาจจะเห็นแบบว่าบ๊อบบ๊อบแบมแบมครับบ๊อบบ๊อบแบมแบม
อ่า
เป็นสิ่งที่มองเห็นแต่จับต้องไม่ได้เหรอเป็นวิญญาณเหรอ
นี่ ใช่ จับต้องไม่ได้คือมันบอกไม่ได้จริงๆถ้าดูในช่องวันเนี่ย
เออ
อ่า
ก็อาจจะเห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมแต่
อ่า
อ่า
อาจจะต้องไปดูแบบว่าเวอร์ชันเต็มๆอ่า
อ่ารอดูแล้วกัน
รอดูรอดู
อย่างนี้ถ้าคนเขาตั้งตารอเบนจะยังไง
ตั้งหน้าเลยครับผม
เออ
ไม่ต้องตั้งตาอย่างเดียวตั้งหน้ารอ
หาถ่ายนะ
นะ <laughs>
มันอยู่ใน YouTube นะ
และ
ดิจิตอล
ผมสัญญาว่าไตรมาสที่สี่
ครับ
ปีด้วยระบุด้วย
ไตรมาสที่สี่ปีสองพันห้าร้อย
พูดให้มันเต็มปาก
หกสิบหกสิบแปดคศแล้วกัน
เอ้า
อ้าว
เอา
มึงนี่
พันกว่าปี
พศสองห้าหกแปด
อ่าโอเคครับ
ไตรมาสที่สี่
ไตรมาสที่สี่เจอแน่
เจออะไร
เจออะเจอผมไง
กาฟิลคิดว่าเขาพูดเชื่อถือได้มาจากหลังที่เรารู้จักเขามาเกือบสองปีเนี่ย
เชื่อได้เอ้า
เอาเขาก็
ไม่สองปีก็ปีเดียว โอ้พี่นับยังไงเนี่ย
เออเชื่อถือเขาได้ไหม
เออ
ไม่เชื่อได้เชื่อได้เอาจริงๆนะเขาเห็นเขาพูดเล่นแบบเนี้ยคือเขาก็เป็นคนจริงจังอยู่อะไร
ครับทำจริง
เออแล้วทำไมเราไม่ทำพร้อมเพื่อนไปเลยอ่ะในเมื่อ
อย่างเงี้ยครับ
นะ
เพื่อนเขาไปแล้วอ่ะ
เพื่อนทุกคนทำ
เออ
ผมก็ทำ
อ่า
ใช่เพื่อนทำเยอะไงเราก็ทำเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่า อ่ามีถามกาฟิลมาเพราะว่าเขาบิวมาแบบนี้เหมือนในรูปโปสเตอร์นี่ดูเห็นไหม
ใช่ครับ ไหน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 
นี่คาดหวังว่าจะใส่ชุดนี้กันมานะเนี่ย
อ้าว
เอา
เออ
ไม่บอกล่ะ
อ้า
อ้าว
พักแป๊บนึงเปลี่ยนได้ พี่ไม่ติด
<laughs> ไม่ดีนะฮะ
เออมีเงี้ยมีแบ่งปันให้เขากินคลีนด้วยมั้ยกาฟิล
ครับผม เอาจริงๆก็ชวนเขากินตลอดเพราะว่าไปกองเนี่ยเราก็จะสั่งแบบว่าไข่ต้มตลอด
เอาเขา ไม่ใช่แค่กาฟิลทุกคน
อืม
กินคลีนทั้งนั้นกอง Pit Babe
ครับผม
เบนซ์ล่ะ
กินเกลี้ยง
ไข่ต้ม กินเกลี้ยงเลยคลีนไม่เหลืออันนี้จริง
อ๋อก็คือเป็นคนเก็บ
เปลี่ยนรายละเอียด
เออ
จริงไม่เชื่ออีกละ
อ่ะไม่เชื่อได้ไงหน้าเราดูแบบ
เชื่อปะเนี่ย โอ้โห กาฟิลพูดเลย
เออ แสดงว่าเราก็กินคลีนเหมือนกันยืนยันตรงนี้
จริงเอากาฟิลพูด
กินกินกินครับกินกิน
<laughs>
กิน
ไม่หนักแน่น
เบนไม่เชื่อตัวเองเลยเนี่ย
กิน
เอาจริงกินจริง
อ่า
กินกิน
หรือเราช่วยเขาบิวบ้างไหมกับบิวช่วยเขา
บิวอะไร
เออมี
บิวไหม
บิวกิน
การแนะนำว่าต้องเพิ่ม
บิวยังไงนะฮะ
บิวแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ตรงไหน เพราะเราเห็นหุ่นเขามาแล้วไงเราต้องแบบ
เออ
เพิ่มตรงนั้นขยับตรงนี้อย่างเงี้ย
เออบิวนิดนึงอย่างเงี้ย
โอ้ผมยังใช้เทรนเนอร์อยู่เลยพี่
เออเราก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไง
อ่า
ให้กาฟิลเป็นเทรนเนอร์ให้เบน
เอาเอาจริงเรื่องนี้คือไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้บิวเพราะว่ามันต้องเฉพาะคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีแบบว่าชวนกินคลีนมากกว่า
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่บิวผิดถ้าบิวถ้าบิวผิด ถ้าบิวผิดจุดนี้โอ้ยบางทีแย่เลยละพี่
อ่า
บางทีอ่ะมันไปโตลงอื่นเนี่ยมันยากเลย
อ่าอ่า
อ่าตรงไหนเราเน้นตรงไหนบ้างเราเน้นตรงไหนว่ามันต้องบิว
สมมติว่า ก้อนท้องมันโตข้างล่างอย่างเดียวมันไม่ได้
หกนะหก
ครับ
ข้างบนไม่ใช่ ข้างต้องโตข้างบนบ้างมันต้องเกิดการสมดุลระหว่างร่างกายด้วย
เออ อ่ะแก้มเราแก้มเราแก้มเราต้องเน้น
แก้มเราแก้มเราต้อง จอลายต้องขึ้น <laughs> แก้มเราต้องจอลายต้องขึ้น
เออ
นะครับ พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะสุดท้ายแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่
สุดท้ายนะครับขอฝากด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยฝากตอนหลังเอาที่ก่อนซีรีส์ได้ดูเมื่อไหร่
ครับ อ่ะ
ก็
กลางปีเนี่ยหลังบอยเจอนี่
หลังบอยเจอร์นี่จบครับ หลังบอยเจอร์นี่จบได้ดูแน่นอนครับ
อ่า
เมษานี้
เมประมาณเมษาครับ
ครับผม
อาจจะได้ดู Pit Babe
ใช่ครับ
Pit Babe แน่นอนครับ
อ่าแล้วเมื่อกี้บอกว่ากำลัง on อยู่
กำลังออนอะไร
ปลายปี
สิ้นปีไปเป็นนี่แล้วไง แฟนมีแล้วไง
ใช่ไหม อ่ะดูดู
สิ้นปี กลางกลางเดือนเมษาอาจจะปลายปลายสิ้นเดือนหลังจบบอยเจอนี่เลยคุณได้ดูแน่นอน
อ่า อ่าต้นพฤษภาได้ดู Pit Babe
อ่า
ครับผม
อ่าธันวาได้ดูซิกแพคเบน
เอา
เออ
อ่า
อ่ะ
ซูมหน้าครับ
อ่ะ
จะได้รู้ไงว่าพี่เป็นคนผมจะทำให้ดู
กาฟิลเป็นพยานให้พี่
อ่าทุกคนเป็นพยานไตรมาสที่
ครับ
สี่
ทำอะไรนะครับ
สี่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พุทธศักราชด้วย
ใช
อ๋อโอเคร่างทองนะครับ
่
ร่างทองร่างทอง
เออ อ่ะสุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ที่ถือมือกลิ่นเฉพาะตัว
ทำไม่ได้ ครับผม ขอฝากนะครับ ด็อกเตอร์ Ellie Sunscreen Body Lotion นะครับ ทั้งสองกลิ่นด้วยนะครับกลิ่น
ครับ
Be Fresh ครับ
แล้วก็กลิ่น Baby Snow นะครับ
นะครับ เราสองคนก็ใช้อยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับ
ครับผม
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ รับรองว่าดีต่อผิวหน้า
ครับผมผิวกายนะครับผิวกาย
ของคุณแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆ หรือว่าคนที่ทำงานใน indoor ก็ตามนะครับ ใครที่เจอแสงแดดอะไรเงี้ย ตัวนี้สามารถช่วยได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อินเสิร์ตจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ